ไม่บังเอิญเลยค่ะ ที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณจะได้รับเงินคืนไหมจากการที่ให้เขายืมไป ลองตั้งจิตอธิษฐานถามองค์พ่อดูนะคะ ท่านจะว่าอย่างไรบ้าง มาค่ะ วิเบอร์สิบค่ะทุกคน ปางสำเร็จผลรวดเร็ว ได้คืนแน่นอนค่ะ ฉับไวทันด่วนทันใจ ถ้าไม่ได้คืนจากคนที่ยืมคุณไป คุณจะได้จากช่องทางอื่นแทน แต่ได้คืนแน่ๆค่ะ คุณจะมีโชคจากการเสี่ยงอยู่ดีๆ คุณก็จะได้รับเงินก้อนอย่างมหัศจรรย์ใจค่ะ โอ้โห ว้าวมากๆเลย ขอดูอีกใบค่ะ มา เบอร์สิบหกค่ะทุกคน ปางสมปรารถนา อุ้ยมา confirm อีกแล้วจ้ะ สมปรารถนา ไม่มีปัญหาใดให้น่าหนักใจนะคะ การเงินไหลลื่นคล่องตัว มีเงินสะพัดเข้ามาทุกช่องทางค่ะ ไม่ติดขัด บอกเลยว่าได้คืนแน่นอน มา ขออีกใบ อีกใบค่ะ เบอร์ยี่สิบสามค่ะทุกคน ยี่สิบสาม ปางเดินทางค่ะ ปิดจบได้ดีมากค่ะ การเงินดี รายรับคล่องตัว ไม่ต้องกังวลใจใดๆเลยนะคะ ได้คืนแน่นอนค่ะ น้อมรับคำทำนายนี้ ไลค์ เม้นแชร์ กดติดตามไว้ค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณ